โยมพ่อได้ฟังไปหลายเรื่องนะธรรมะหลวงพี่เล่าให้ฟังอ่ะ
ครับ
ธรรมะเรื่องแรกที่เคย สอนไปก็คือเรื่องพระติสสะเนี่ยไปเกิดเป็นเลนไง จำได้ไหม
ครับเป็นเรื่องครับ
เพราะว่าติดใจใน คือได้เนี่ยได้จีวรมาปุ๊บก็โอ้ โหเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เอาไว้ใส่พี่สาว ถวายมา ก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวตื่นมาจำวัดมาจะเอามาใส่แต่ว่าคืนนั้นเนี่ย
ครับ
ฉันอาหารเนี่ยและอาหารไม่ย่อยก็เลยมรณะไป มรณะตื่นมาก็ ไม่ทันตื่นแล้ว <laughs> มรณะก็ไปคืนนั้นก็เคยด้วยจิตที่กังวลเนี่ยจิตที่ยังห่วงใยจีวรอยู่ก็เลยเกิดเป็นตัวเลน
ครับ
อันเนี้ย
ครับ
แล้วก็เนี่ยพระภิกษุสงฆ์ก็มาคิดว่าท่านมรณภาพแล้วก็เลยมาจะมาแย่งจีวรกันเลนก็เลย บอกว่าอย่าเอาของฉันไปอย่าของฉัน
ครับ
จนเสียงนั้นได้ยินไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมี ทิพยโสตมีหูทิพย์ท่านก็เลยบอกพระภิกษุอย่าเพิ่งไปแย่งกันรอ7 วันก่อนและจากนั้นเนี่ยท่านก็เลย บอกว่าพอหลังจาก7 วันไปแล้วเนี่ยพระติสสะที่เป็นเลนเนี่ยได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตแล้วท่านก็เลยบอกให้พระภิกษุเนี่ยแบ่งจีวรกันได้ จ้ะ อันเนี้ยแล้วก็พระภิกษุก็เลยมาถามว่าทำไมพระองค์ถึงต้อง เราให้ครบ7 วันก่อนบอกว่าเลนมีอายุอยู่7 วัน หลังจาก7 วันไปแล้ว เลนตัวเนี้ยก็เป็นพระติสสะเนี่ยก็เลยไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตได้อันเนี้ย จากพระเนี่ย ไปเกิดเป็นเลนได้เพราะว่าจิตห่วงใย นะนี้เรื่องที่หนึ่งที่ อธิบายโยมพ่อไปเรื่องที่สองก็คือพระเจ้าอโศกเหมือนกัน นะพระเจ้าอโศกมหาราชโห
ครับพระเจ้าก็
อันนี้เหมือนกันนะคือเนี่ย ท่าน ฆ่า พี่น้องร่วมกันนะเห็นบอกว่าประมาณ99คนนะตายเรียบเลย
ครับ
แล้วก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์
ได้เรียน
แล้วก็ฆ่าในสมัยนั้นก็รบสงครามเขาบอกว่า เลือดนองเท่ากับเกลือกม้าเลยโยมพ่อ เกลือกม้าเนี่ย เลือดนองทั่วแผ่นดินน่ะ
ครับ
เนี่ยแล้วก็ต่อมาท่านก็เลยเกิดความสังเวชอ่ะโอ้ฆ่ากันอะไรต่างๆเนี่ยแล้ววันหนึ่งท่านก็อยู่บน เขาเรียกว่าพระราชวังมองลงมาเห็นสามเณรเดินอยู่อ่ะ ที่เล่าให้ฟังอ่ะนะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาก็เลยมาเรียนด้วย พอมาเรียนด้วยแล้วก็เลยอ้าว ก็เลยศรัทธาในพระพุทธศาสนา สร้างพระเจดีย์ถึง 84,000 องค์ ใช่ไหมที่เล่าให้โยมพ่อฟัง 84,000 องค์แล้วก็ยังเท่านั้นไม่พอนะ ท่านยังเอาลูกชายแล้วก็ลูกสาวท่านน่ะ มาบวชในพระพุทธศาสนาด้วย ท่านก็เลยได้ชื่อว่าเป็นญาติกับพระพุทธศาสนา การสร้างเจดีย์ 84,000 องค์อ่ะยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นญาติกับพระพุทธศาสนานะ แต่การให้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายเนี่ยได้มาบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยคือการได้ชื่อว่าเป็นญาติกับพระพุทธศาสนาอย่างโยมพ่อเนี่ยให้หลวงพี่มาบวชเนี่ย โยมพ่อชื่อว่าเป็นญาติกับพระพุทธศาสนานะ แต่สุดท้ายเนี่ยตอนใกล้จะเสด็จสวรรคตเนี่ยพอดีพอดีท่านก็อยากจะตั้งใจถวายมหาทานก้อนสุดท้ายฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ก็เลยไปบอกว่าให้อมาตย์เนี่ยถวายทานแด่พระพุทธศาสนาแด่พระสงฆ์แต่พอดี ขุนนางก็มาทักทานไว้ ท่านก็เลยโกรธ พอโกรธมีโมหะแล้วก็มีโทสะมีอะไรเนี่ยวนเวียนกันจิตสุดท้าย ก็เลยเศร้าหมองไปเกิดเป็นอะไรโยมพ่อ
ครับ
สุดท้ายพระเจ้าอโศกอ่ะ พอหลังจากสิ้นพระชนม์แล้วไปเกิดเป็นอะไร
เป็นงูเหลือมอ่ะ
เป็นงูเหลือมไงเนี่ยคือ
ครับ
มีบุญเยอะมากเลยสร้างพระเจดีย์ต้อง 84,000 องค์แล้วก็มีลูกชายอ่ะกับลูกสาวอ่ะบวชเป็นพระอรหันต์ด้วยแต่จิตสุดท้ายอ่ะ หมองไง คือกังวลเรื่อง เขาก็เรียกว่าขัดเคืองใจขุนนางไม่ยอม ที่จะเอาทรัพย์ตัวเองเนี่ยไปทำบุญให้ตามที่ต้องการ ก็เลยเกิดจิตโทสะโมหะก็เลย พอดีตายไปเกิดเป็นงูเหลือม ที่เล่าให้ฟังอะนะแล้วพระลูกชายก็เลยเอ้า คิดว่าโยมพ่อตัวเองเนี่ยไปเกิดบนสวรรค์ ก็ไปหาดูบนสวรรค์ไม่เจอไปดูในนรกก็ไม่เจอ ไปเกิดเป็นงูเหลือมอยู่ในหนองน้ำ ก็เลยไปช่วย ให้รักษาศีล รักษาศีลแล้วก็แสดงธรรมให้ฟัง ซึ่งในสมัยนั้นน่ะงูมีบุญน่ะก็เลยฟังรู้เรื่อง เราก็รักษาศีลก็คือไม่กิน ไม่จับพวกสัตว์กินกินแต่พวกซากสัตว์ที่ตายแล้วกินแต่พวก ไอ้เป็นวัจพงวัจพืชอ่ะสุดท้ายพอตายไปปุ๊บด้วยอำนาจที่รักษาศีล แล้วก็อนุภาพของลูกชายก็เลยไปเกิดบนสวรรค์ เนี่ย อันเนี้ย สองเรื่องที่ไล่โยมพ่อฟัง วันก่อนนะอีกเรื่องหนึ่งวันนั้นก็เรื่องของนางฟ้าตกสวรรค์ปฏิปูชิกาเขาเรียกว่านางฟ้าตกสวรรค์นางฟ้าตกสวรรค์เนี่ยคือปฏิปูชิกา เกิดบนวิมานของมาลาภารีเทพบุตรที่เป็นสามี กำลังเก็บดอกไม้ในสวนนันทวันอยู่ กำลังเก็บดอกไม้แล้วเกิดอะไรขึ้นโยมพ่อจำได้ไหม กำลังเก็บดอกไม้อยู่พอดีหมดบุญไง หมดบุญ
ครับ
พอหมดบุญกำลังเก็บดอกไม้อยู่ฟุบ หมดบุญก็เลยจุติไปเกิด ในโลกมนุษย์ไปเป็นเกิดในครรภ์ของหญิง ชาวบ้านธรรมดาแหละแต่โชคดีคือจำระลึกชาติได้ว่าเคยเกิดเป็น นางฟ้าอยู่บนวิมานของมาลาภาลีเทพบุตร ก็เลยทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำบุญทำทานอธิษฐานจิตโดยบุญเนี้ยขอให้ข้าพเจ้าได้กลับไปเกิด อยู่ร่วมกับสามีที่วิมานเดิมคือวิมานของมาลาภาลีเทพบุตร จากสุดท้ายแล้วอายุ16 ปี ก็ได้แต่งงานมีสามีมีลูก4 คนนะ มีลูก4 คนแล้วสุดท้ายก็ตายด้วยโรคปัจจุบันพอตายปุ๊บ ก็กลับไปเกิดในจุดเดิมเลยกำลังเก็บดอกไม้อยู่ <laughs> กำลังเก็บดอกไม้อยู่แล้วก็เลย เอาดอกไม้ไปให้มาลาภาลีเทพบุตรที่วิมานก็เลย มาลาภาลีเทพบุตรก็ถามว่าเอ้า เนี่ยเธอหายไปไหนมาเนี่ยตั้งแต่เช้านี่ไม่เห็นเลย เออ
ครับ
<laughs> จ้ะแล้วก็ถามว่า มนุษย์โลกเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย ก็เลยเล่าความจริงให้หมดเลยโอ้โหเนี่ยฉันไปเกิดมาเนี่ยมีสามีมีลูกด้วยมนุษย์โดยทั่วไปแล้วอ่ะ เป็นผู้ประมาทไม่สร้างบุญกุศลเลย คิดว่าตนเองจะมีอายุอยู่ยืนยาวอะไรเงี้ย เป็นผู้ยังประมาทอยู่ เนี่ยมาลาภาลีเทพบุตรก็บอกโอ้น่าเศร้าใจเดี๋ยวจะมีเพื่อนที่เป็นเทวดาเนี่ยน้อยแต่ว่าจะเป็นผู้ที่ไปเกิดในนรกเนี่ยจำนวนเยอะ นะอันนี้ก็เรื่องของปฏิภูชิกา นางฟ้าผู้ตกสวรรค์ อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เล่าธรรมะให้โยมพ่อฟัง3เรื่องก่อน นะ
ครับ
แล้วโยมพ่อฟังแล้วสรุปว่าไงมั่งเนี่ย เราควรจะทำอะไร
ทำบุญเลยครับ
ทำอะไรอ่ะคือ
คือ พรุ่งนี้ก็ วันพุธเนี่ยเขาจะมีทำบุญที่หลังบ้านเนี่ยก็จะไปสร้างพวกอะไรอะไรที่เขาสร้างกันน่ะ ดูดีเขาก็จะทอดผ้าป่าทำบุญอะไรเขาอีกทำส้วมทำห้องน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะวัน ครับ เพราะวันนี้ตอนนี้ไม่เจอเข้ามา4-5 วันแล้ว
อ๋อ จ้ะ
ครับ
แล้วโยมพ่อก็อย่าลืมนั่งสมาธินะ
ครับ
นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน
นั่งทุกคืนนะครับ
จ้ะ
ครับ
อย่าให้ขาดอย่าให้ขาด แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หลวงพี่โทรไปหานะ
ครับ
พรุ่งนี้หลวงพี่ก็คือคืนนี้เดี๋ยวหลวงพี่โทรไปหาตอน 4 ทุ่มนะ
4 ทุ่ม
จ้าจ้า
ครับ
เดี๋ยวจะโทรไปให้ได้คืนนี้ จ้าจ้าวันนี้ก็
ครับ
อนุโมทนาบุญทุกๆบุญกับโยมพ่อนะ
สาธุ
จ้าจ้าก็วันนี้Good Day ดัมมะ
ครับ
จ้า Good Day ดัมมะ ธรรมะออนไลน์สไตล์หลวงพี่วิกเตอร์ก็ขอจบการแสดงธรรมเพียงเท่านี้ก่อน Good Day in Oregon Meditation Center Good Day ดัมมะ ก็อนุโมทนาบุญกับโยมพ่อสวงวันชัยชนะ อายุ 83 ปีย่าง 84 ปีแล้ว จะขอให้แข็งแรงมีอายุขัยยืนยาวนะ อย่างน้อย120ปีนะโยมพ่อ จะ120ปีคือกี่ปี120ปี
ครับ
120ปีคือ120ปี จะให้แข็งแรงนะออกกำลังกายไว้ ออกกำลังกายเดินบ่อยๆกินน้ำบ่อยๆจิบน้ำบ่อยๆแข็งแรง จ้ะเดี๋ยวคืนนี้โทรไปหานะโยมพ่อนะ
ครับ
จ้ะจ้ะอนุโมทนาบุญร่วมกันให้โยมพ่อมีส่วนร่วมในบุญทุกทุกบุญของหลวงพี่
สา
และพระอาจารย์ทุกรูปที่
ธุ
Oregon Meditation Center ด้วยกันทุกท่านเลย
สาธุ
จ้าจ้า จ้าให้มีแต่ความสุขความเจริญสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทอญ จ้าจ้า จ้าโยมพ่อ Goodbye <laughs> จ้าอนุโมทนาบุญนะ จ้าจ้า
ครับ
จ้า บอกโยมแม่ด้วยเอาบุญมาฝากทุกบุญ จ้าจ้า
ครับ
เดี๋ยวคืนนี้เจอกันเดี๋ยวโทรไปหาตอน 4 ทุ่มนะ สาธุจ้าบ๊ายบาย
ครับ
จ้าจ้า
ครับ
จ้าสาธุจ้า
สาธุ
เจริญพรนะเจริญพร
ครับเจริญพรครับ
จ้า จ้าโยมพ่อบอกนมัสการ
มาตรการครับ
นมัสการสาธุสาธุ
ครับ
จ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาตรการ ครับนอนได้แล้วนอนได้
จ้าจ้าสาธุสาธุ
ครับครับ